Garmin Forerunner 645 นะครับ เครื่องนี้เปลี่ยนชุดฝาหลังใหม่กับทางร้านร็อคลีไบค์เสร็จเรียบร้อยนะครับ กลับมาใส่สายนาฬิกาได้ตามปกตินะครับ มีบาร์โค้ดเราก็ย้ายมาให้นะครับ กระจกเซ็นเซอร์ใสเหมือนใหม่นะครับ จุดชาร์จก็เหมือนใหม่นะครับ เซ็นเซอร์ heart rate ทำงานได้ตามปกตินะครับ นี่นะฮะ ก็อันนี้คือต่อสายชาร์จนะครับ นะฮะต่อสายชาร์จนะครับ มอเตอร์สั่นทำงานขึ้นสถานะการชาร์จได้ตามปกตินะครับ ก็ตรงนี้เราก็ทดสอบก่อนที่จะส่งมอบกลับคืนให้กับลูกค้านะครับ อันนี้เป็นชุดฝาหลังของเดิมนะครับของลูกค้านะครับที่แตกหักนะครับ ก็ย้ายอุปกรณ์ทั้งหมดที่เกี่ยวกับอิเล็กทรอนิกส์มานะครับ ก็กลับมาใช้งานได้ตามปกตินะครับ ก็วางไว้ที่บนมือนะครับ ก็ได้ไปนำไปจับกิจกรรม นำไป จับสัญญาณ GPS ตั้งเวลาเป็นปัจจุบันรายงานให้ลูกค้าทราบเรียบร้อยนะครับ ปุ่มย้อนกลับ ปุ่มเลื่อนลงนะครับ เลื่อนขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราจะรอให้เซ็นเซอร์ heart rate วัดอัตราการเต้นหัวใจได้ก่อนนะครับ เนื่องจากว่า เป็นมาตรฐานของทางร้านร็อคลีไบค์นะครับนี่นะครับเซ็นเซอร์ heart rate สามารถวัดอัตราการเต้นหัวใจได้ตามปกตินะครับ เนี่ยนะฮะ ก็ ปุ่มย้อนกลับ ปิดไฟหน้าจอ เปิดไฟหน้าจอก็ทำงานได้ตามปกตินะครับ ก็ต้องแจ้งให้ทราบ เช่นเคยนะครับว่า เครื่องทุกรุ่นทุกยี่ห้อเขาไม่ได้ให้เปิดซ่อมนะครับ การเปิดซ่อมก็จะไม่สามารถใส่ลงว่ายน้ำอาบน้ำจุ่มน้ำได้อีก แต่สามารถกันเหงื่อกันน้ำราดตัวกิจกรรมวิ่งปั่นได้ตามปกตินะครับ ก็ขอบคุณมากครับร้านร็อคลีไบค์ยินดีให้บริการนะครับ ใช้อะไหล่Garminแท้ 100%นะครับ ก็ขอบคุณมากครับ